ฝากเสียงแทนกายจากแดนไกลส่งไปไทยแลนด์ น้องมาอยู่ดินแดนเจแปน ผู้สาวไทยแลนด์คิดฮอดเพื่อนเก่า เพราะความจนยากจึงทำให้จากบ้านเมืองของเรา เพราะความจนยากจึงทำให้จากบ้านเมืองของเรา สาวธาตุพนมสุดแสนจะเศร้า เมื่อต้องจากเมืองไทย ถึงตัวอยู่ไกลแต่หัวใจส่งไปถึงกัน อยู่เจแปนเมืองหนาวแห่งนั้น คึดฮอดเพื่อนกันเมื่อจากมาไกล เพราะติดโควิดจึงหมดสิทธิ์กลับเมืองไทย เพราะติดโควิดจึงหมดสิทธิ์กลับเมืองไทย จึงฝากแต่เสียงแทนกาย ส่งกลับไทยให้เพื่อนทุกคน สาวธาตุพนม จากมาโดนอยู่เมืองเจแปน ยังบ่ลืมเพื่อนเพื่อนไทยแลนด์ มาอยู่เจแปนห่างเพียงกาย จึงฝากเสียงไปกับสายลมถึงพี่น้องไทย จึงฝากเสียงไปกับสายลมถึงพี่น้องไทย หลังจากโควิดผ่านไป เราพี่น้องไทยคงได้พบกัน สาวธาตุพนม จากมาโดนอยู่เมืองเจแปน ยังบ่ลืมเพื่อนเพื่อนไทยแลนด์ มาอยู่เจแปนห่างเพียงกาย จึงฝากเสียงไปกับสายลมถึงพี่น้องไทย จึงฝากเสียงไปกับสายลมถึงพี่น้องไทย หลังจากโควิดผ่านไป เราพี่น้องไทยคงได้พบกัน